อ่ะ อันนี้เป็นคลิปยาวนะเพื่อน คลิปยาวนะ อันนี้หอม หอม หอมมากๆเลย เดี๋ยวจะเปิดนะเพื่อน จะเปิด โอ้ย ไม่ได้นะ ถ้าเป็นหัวอย่างเงี้ยเปิดยากเพื่อนเอ้ย แรงดันอากาศ แรงดันอากาศ มันมีแรงดันอากาศ ไม่ได้หัวตอนนั้นมาเปลี่ยน มันจะมีแรงดันอากาศเพื่อน มีแรงดันอากาศ อ่ะ เนี่ย ใสเหมือนน้ำเลยเพื่อน ใสเหมือนน้ำ ใสเหมือนน้ำเลยนะ อันนี้อบเป็นหอคอยรุ่นสีชมพูนะ คืออบสองเตาสองถัง อบสองถัง อบสองถังเนี่ย เราก็ลองให้ อะไรนะ คุณพี่เอมาจากลำพูนนะเพื่อน คุณพี่เอมาจากลำพูน จังหวัดลำพูนก็มาลองดู มาลอง ลองแล้วเอากลับบ้านเลย ของจริงนะเพื่อน ของจริง ไม่ใช่ของเล่นนะ ของจริง อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนได้ชมอีก เดี๋ยวตั้งโชว์ก่อน ตั้งโชว์ก่อน นะ เนี่ยมันมีอากาศเพื่อน ถ้าเป็นขวดอีกแบบนึงจะไม่มีอากาศ นี่ไม่มีอากาศ เพราะว่าแรงดันอากาศ พอเปิดปุ๊บมีแรง ต้องเปิดแรงๆ ไม่ไปอีก <laughs> เสียดายน้ำมัน เสียดายน้ำมันเพื่อนเอ้ย หกมาแล้ว กว่าจะอบได้ กว่าจะอบได้ เดี๋ยวจะหาขวดปากใหญ่ๆนะ หาขวดปากใหญ่ๆ นี่ขวดใหม่มันสะอาดเพื่อน ขวดใหม่มันสะอาด ปากใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ย ความใสนะ ผมว่ามันน้ำเปล่านะเนี่ย เหมือนน้ำเปล่าเลยนะเพื่อน หรือน้ำเปล่า ใสมากเนี่ย ใสจริงๆนะ ไม่ได้ใสเล่นนะ เนี่ยอยากได้ขวดเนี่ย เอ๊ะ ให้ใครไปหาขวดแบบนี้มาเนี่ย ขวดนี้มันใหญ่เนี่ย ปากมันใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอันนี้หน่อย นี่ปากมันใหญ่ มันเปิดง่ายตัวนี้ โอ้ เหมือนกันเลยเพื่อนเอ้ย เหมือนกันเลย เหมือนกัน เดี๋ยวจะต้อง ทำสายครับเพื่อนเดี๋ยวเอาสายยางมาสวมใส่ดีกว่า สายยางมาสวมใส่ สายยางมาสวมใส่มันจะ ไม่มีแรงดันอากาศ เดี๋ยวทำใหม่ อ่ะ เนี่ย ผมว่ามันน้ำเปล่าแล้วเนี่ยน้ำเปล่า เปิดน้ำให้เพื่อนได้ชมไหมเนี่ย ฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะเพื่อนมันเป็นน้ำมันนี่แหละ เป็นน้ำมันนี่แหละ เดี๋ยว หาวิธีใหม่ก่อนเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาสายยางมาสวมนี่ดีกว่า สายยางมาสวมนี่เพราะว่าถ้าสวมปุ๊บแล้วก็ตัดให้มันเฉียงๆหน่อยมันจะเปิดมันจะ ไม่ล้นออกมานี่มันล้นเพื่อนอ่ะโอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับแก้ว